ในฝันยาได้ขาดขันเท็ศห้องน้กำกับดักเปือนร <c oughs> ั่วนันเดิมทิห้องน้ำยางเข้าไปเียตลอดปีอัดเเวลาเมากูอ่าน,นะมัาเป็นตล,ลไอดน้ำลายไหลออกน้ำลายแม่งเปียกเปื้ <c oughs> <c oughs> อนมาอสเวลายางเมาทุกเทียร์เลยเป็นทุกเทียร์ไอ้สารฟันมางเทียร์กะนฟันเดินไปทมน้ำลายอ่ะนะจับางเดือนป้อนก็เป็น

รบดันๆยีนี้ยังเป็นหรือว่าฟันฟันแน,น, <c oughs> น่โทนหลายอย่างเงี้งเดือนก้อนในรลกอันี่ขวดเหี้ย